สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Anamai check in ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเช็คอินกันไกลนะคะ ถึงจังหวัดมุกดาหารเลยค่ะ ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แก่งกระเบาค่ะอำเภอหว้านใหญ่นะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ นอกจากที่จะมีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ มีพญานาคนะคะ ให้ท่านมาสักการะนะคะ แล้วยังมีอาหารอร่อยขึ้นชื่อของแก่งกระเบาทราบไหมคะว่าคืออะไร นั่นก็คือหมูหัน วันนี้นะคะเราจะพาท่านไปเช็คอินร้านหมูหันอร่อยๆนะคะ ตามเราค่ะ
ทีม Anamai check in มาเช็คอินที่แก่งกระเบาอำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านนะคะว่ามีมาตรการในการป้องกันโควิดยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ทางร้านเรานะคะ ร้านสิริชัยหมูหันที่แก่งกระเบาเรา ค่ะอันดับแรกที่ลูกค้ามาถึงร้านก็ต้องมีจุดสแกน วัดอุณหภูมิ มีเจลล้างมือ
ค่ะ
แล้วก็สแกน ค่ะชัยชนะ แล้วก็ลงบันทึกค่ะ ข้อมูลว่าลูกค้ามาจากไหนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นั่งก็มีเว้นระยะห่างค่ะ
ค่ะ
ตามมาตรการค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนมากลูกค้าจะโทรมาสอบถามก่อนค่ะ ว่าร้านเปิดไหมแล้ว มีมาตรการแบบไหนบ้างเราก็อธิบายไปลูกค้าก็เข้าใจค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขก็ออกมาตรวจ ความพร้อมของพนักงานและทางร้านค่ะ ตรวจทำความสะอาดตลอดค่ะ ทางร้านเราก็จะ มีการฆ่าเชื้อจากหน่วยงานของปศุสัตว์ ค่ะ มาฆ่าเชื้อตลอดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้านะคะที่มาทานที่ร้านสิริชัยหมูหันนะคะ รับรองได้เลยนะคะ ว่าจะได้รับประทานอาหารที่สดสะอาดอร่อยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิด -19 ค่ะ Anamai check in ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับร้านอาหารที่เราพาไปเช็คอินในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Anamai check in ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งต่อไปเราจะพาท่านไปเช็คอินที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ กับรายการ Anamai check in ค่ะ
Anamai check in เย้